สวัสดีครับพบกับร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ GPX Legend 200 cc นะครับผมสภาพเดิมๆนะครับ เดิมเลยนะครับคันนี้ สีดำนะครับดำด้านเดิมโรงงานนะครับ สวยๆนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องเดิมๆนะครับผม ตัวถังมีร่องรอยขีดข่วนทั่วไปนะครับ สติกเกอร์ลอกหน่อยนะครับผม โดยรวมก็สวยเลยนะครับคันนี้ ใช้งานได้ดีนะครับ ไมล์อยู่ 17,000 โลนะครับผม รอบเดินเบานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้มีลักยิ้มนิดนึงนะครับผม ไม่ได้ล้มนะครับผม เกิดจากการกระแทกจากแฮนด์นะครับ โดยรวมก็สวยเลยนะครับคันนี้ สียังเงาเงาอยู่เลยนะครับ ท่อเดิมๆนะครับผม ไม่ได้ท่อแต่งนะครับ คันนี้นะครับผม เปิดขายที่ 29,000 บาทนะครับ พร้อมเล่มเอกสารพร้อมนะครับผม สภาพสวยๆนะครับผม ใครหาอยู่สอบถามได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ